ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสีน้อยแล้วค่ะ กิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ดูเองเลยนะคะ ว่าได้ประมาณไหน ไม่ถึง V เอาง่ายๆเลยนะคะ ไม่ถึง V นะ วี ไอ พี ไม่ถึงนะ แต่เราแต่แนวทางเราก็มาทุกวันนะทุกคน ถ้าใครติดตามเราจะรู้นะคะ ว่าแนวทางเรามาทุกวันนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ย้อนคลิปได้เลยนะคะ ว่าแนวทางเรามาจริงๆหรือเปล่าเลยนะคะ ทุกคน ดูเองเลยเด้อค่ะ หาปากกาอยู่รออยู่ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมบอกแล้ว สองเจ็ดกับ สองหนึ่ง มันตัวเดียวกันนะทุกคน แล้วก็มา ศูนย์สอง เห็นไหมคะ พิเศษนะ คือเด้งเลยนะคะ แล้วก็ปกตินะ มา หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็มาวิน ศูนย์สาม นะ มา หนึ่ง นะคะ ทุกคน นี่นะคะ มาทั้งหนึ่ง อ่า นี่นะคะ ข้างบนนะคะ นี่นะคะ วินได้นะคะ ดูได้เลยนะคะ ว่ามาในรูปแบบไหนนะคะ อ่า วี ไอ พี หลุดต้องขออภัยนะคะ วี ไอ พี ไม่มานะ ประมาณนี้ละจ้ะ นะคะ อ่ะ ใครไม่เข้าใจนะคะ ย้อนคลิปได้เลยนะคะ เมื่อวานลงลงให้ทั้ง อ่า ในคลิป อ่า ที่เป็นใบสีขาวไปแล้วก็ที่บอกตอนเช้าของเมื่อวานด้วยนะคะ ดูด้วยได้เลยนะ นี่นะคะ เข้ากลุ่มนะคะ เรามีกลุ่มนะทุกคน ทักเฟซนี้เลยนะคะ วิ่งลูดอะไรเอ่ยนี่นะคะ ถ้าอยากได้แนวทางเร็วเข้ากลุ่มเลยนะทุกคนมีให้ในกลุ่มเลยนะคะ อ่ะวินหกตัวใช่ไหมวินห้าตัวได้นะคะ อ่านะคะ อืม เจาะไปเลยนะคะ หนึ่งสองใครไลน์มาเนาะ อ่าลาวสตาร์สามหนึ่งเหรอ <laughs> สี่หนึ่ง หนึ่งเก้านะคะ หนึ่งเจ็ดสามห้าไม่ ดูผลหุ้นอยู่สามหนึ่ง <laughs> เน้นสามหนึ่งอ๋อ อ่านะคะ อืมนะคะ อืม สี่เก้านี่ก็สำคัญนะทุกคน อ่ะนี่เลยนะคะสำหรับสามตัวนะจับไปนะคะ ในนี้แหละ <laughs> แต่อันนี้นอกเหนือจากนอกนอกเหนือจากสองตัวนี้นอกเหนือจากอ่าสองตัวนี้นอกเหนือจากอันนี้นะนี่นะ เด่นนะคะ วันนี้เด่นหนึ่งกับห้านะทุกคน วันจันทร์ก็คือหนึ่งกับห้านะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ เล่นอะไรดี ศูนย์หกนี่สำคัญนะทุกคนไม่อยากบอกว่าศูนย์เก้าเลยอะ เอาไหมศูนย์เก้าไหมไม่อะ วัดใจไปเลยค่ะยืนแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะดราม่าว่า เยอะๆเด้อ นะคะนี่เลยนะคะสำหรับ สี่นอยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี นะคะวินหกตัวเอ้ยวินหกตัวได้วินห้าตัวได้นะคะ วิน ประมาณนั้นอ่า นะคะประมาณนี้สำหรับหน่อยนะคะ สี่น้อยนะคะกิจพี่ปกติ วี ไอ พี เด้อ ประมาณนี้นะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะทุกคนเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็คือเน้นๆนะคะทุกคนนะคะประมาณนี้ถ้าทำปากกาสีเหลืองมันจะเลอะใช่ไหมมีคนบอกหนูอยู่หนูก็เลยไม่ทำแล้วนะคะประมาณนี้อยากเข้ากลุ่มก็ทัก เฟซนี้เด้อ เฟซนี้เด้อค่ะนี่ค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มจริงนะมันจะได้ไม่พลาดอะไรหลายๆอย่างนะทุกคนอ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีเด้ออย่าลืมนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ